สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมปังจะกินเมนูอะไรคะลูก วันนี้ค่ะจะกินอะไรคะ วันนี้มาม่าจะทำเมนูโคร็อกเกะให้ขนมปังกิ
ไอ้ยะ
น ดูกันว่า ขนมปังจะกินไหม
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง YouTube Baby KNP ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของพวกเราและครอบครัวค่ะ บ๊ายบาย